เก้าอี้แห่งความตาย เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของเก้าอี้ผีสิงในผับแห่งหนึ่ง ที่พร้อมจะฆ่าทุกชีวิตหากใครเข้าไปนั่ง ซึ่งมันได้พรากชีวิตของผู้คนจำนวนมากนับไม่ถ้วนตั้งแต่ในอดีตมาจนถึงปัจจุบัน จนเก้าอี้นี้ได้ชื่อว่าเก้าอี้แห่งความตาย ถ้าอยากรู้เรื่องราวของเก้าอี้ตัวนี้แล้ว ขยับเข้ามาใกล้ๆ แล้วรับฟังไปพร้อมๆกัน เหตุการณ์ของเก้าอี้ผีสิงตัวนี้เกิดขึ้นในสมัยก่อนช่วงปีคริสตศักราช 1702 ค่ะ ในตอนนั้นได้มีนักโทษคนหนึ่งชื่อว่าโทมัส บัสบี้ ที่ได้กระทำความผิดอะไรบางอย่าง ที่ร้ายแรงจนถึงขนาดที่ว่า ตัวของเขาเองต้องโดนประหารหลังจากที่ได้รับโทษในคุกเรียบร้อย ก่อนที่เขาจะโดนประหารนั้น ก็ต้องมีการสอบถามเกี่ยวกับอาหารมื้อสุดท้ายที่เขาต้องการที่จะทานก่อนจะโดนประหาร ซึ่งตัวเขาก็ได้เลือกที่จะไปทานอาหารมื้อสุดท้ายของเขาที่ผับแห่งหนึ่ง ที่เขาชอบไปตลอดมาก่อนหน้านี้ และเขาก็ได้ทานอาหารตามที่เขาตั้งใจเอาไว้ ก่อนที่ตัวเขาจะถูกนำกลับไปที่คุก เพื่อรอเวลาประหาร อยู่ๆตัวเขาก็ได้พูดออกมาหนึ่งประโยค ที่ทำให้ทุกคนรู้สึกกลัวจนขนลุกก็คือ หากใครที่มานั่งเก้าอี้ตัวนี้ ขอให้ความตายอันเฉียบพลัน เข้าสู่ผู้นั้น ผู้ที่อาจหาญมานั่งเก้าอี้ของข้า และหลังจากนั้นตัวของเขาก็ได้ถูกนำตัวไปประหาร และได้เสียชีวิตลงโดยที่ถูกแขวนคอ หลังจากการตายของนักโทษคนนี้ก็ไม่ได้มีใครคิดอะไร และได้ใช้ชีวิตไปตามปกติ แต่หลังจากนั้นมันก็เกิดเรื่องราวแปลกๆขึ้นมา เพราะว่าใครก็แล้วแต่ที่ไปนั่งเก้าอี้ตัวที่นักโทษคนนั้นนั่งไปวันก่อนก็จะต้องทำให้คนนั้นมีอันเป็นไปตามกัน จนทำให้คนที่ระแวงส่วนใหญ่ เริ่มเชื่อเกี่ยวกับคำสาปที่เขาได้พูดเอาไว้ ก่อนที่ตัวของเขาจะโดนประหาร แต่ก็มีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่คิดว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องจริง และก็ได้เข้ามาทดลองนั่งเก้าอี้ตัวนี้ ซึ่งแน่นอนว่าสิ่งที่ตัวโทมัสได้พูดเอาไว้ก่อนหน้านี้ มันก็เกิดขึ้นจริง เพราะทุกคนที่ได้มานั่งเก้าอี้ตัวนี้ ต่างก็เสียชีวิตกันทั้งหมด ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่พูดถึงเกี่ยวกับความเฮี้ยนและความน่ากลัว จนมาถึงในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองที่ได้มีทหารจากกองทัพ ต่างก็เคยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับเก้าอี้ตัวนี้ และก็เข้ามาทดลองนั่ง ซึ่งมันก็เป็นไปตามคำสาปหลังจากนั้นพวกเขาเหล่านั้นก็ต้องตายไป หลังจากนั้นเก้าอี้ตัวนี้ก็อยู่มาหลายสิบปี โดยไม่มีใครเข้าไปทดลองนั่ง จนกระทั่งปีคริสตศักราช 1967 เก้าอี้ตัวนี้ก็ยังคงอยู่ ไม่ได้ไปไหน ด้วยความที่หลายๆคนกลัว พวกเขาจึงไม่กล้าทำอะไรกับเก้าอี้ตัวนี้ หลังจากนั้นได้มีนักบิน2คนจากประเทศอังกฤษ ได้ขอเข้ามาทดลองนั่งกับเก้าอี้ตัวนี้ โดยการลงไปนั่ง และหลังจากที่พวกเขาออกไปจากผับ พวกเขาทั้งสองคนก็ได้เกิดอุบัติเหตุ โดยที่พวกเขาได้ขับรถกระบะกลับบ้าน และเกิดอุบัติเหตุระหว่างทาง ทำเอารถต้องไปชนเข้ากับต้นไม้ใหญ่ และพวกเขาทั้งสองก็ได้เสียชีวิตลงทันที และเหตุการณ์หลังจากนั้น 3 ปี ก็ได้มีคนงานได้เข้ามาทดลองนั่งเก้าอี้ตัวนี้ และเสียชีวิตลงหลังจากที่ตัวเขาออกจากผับได้ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น เขาเสียชีวิตโดยที่ว่าตัวเองตกลงไปในหลุมที่กำลังก่อสร้างอยู่ และเหตุนั้นทำให้เขาเสียชีวิตทันที ซึ่งเหล่าคนงานที่อยู่ในที่เกิดเหตุต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า พวกเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมผู้ตายถึงไม่เห็นหลุมก่อสร้างก่อนที่เขาจะเดินตกลงไป ทั้งๆที่หลุมนั้นมันเป็นหลุมขนาดใหญ่และมีที่กั้นปิดอยู่ข้างหน้า นั่นคงจะเป็นคำสาปที่เขาได้เข้าไปนั่งเก้าอี้ตัวนั้นแน่ๆ และในช่วงปีถัดมาหลังจากเคสคนงานได้เสียชีวิตลง ก็มีผู้ที่ได้ไปนั่งเก้าอี้ตัวนี้อีกครั้ง คนผู้นั้นทำงานเป็นช่างซ่อมหลังคา ในวันนั้นหลังจากที่เขาได้นั่งเก้าอี้ตัวนี้ ก็เกิดอุบัติเหตุหลังจากที่เขาขึ้นไปซ่อมหลังคาบ้านหลังหนึ่ง และเสียชีวิตทันที แต่ก็มีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงที่น่าสงสาร โดยที่ตัวเธอนั้นได้ทำความสะอาดอยู่ในผับ แต่ตัวเธอเกิดเผลอล้มใส่เก้าอี้ตัวนี้โดยไม่ได้ตั้งใจ ซึ่งทำให้ตัวเธอต้องเสียชีวิตต่อมาด้วยสาเหตุมีเนื้องอกภายในสมองกระทันหัน ซึ่งเก้าอี้ตัวนี้ได้สร้างความตายกับคนหลายคนมาแล้ว จนเจ้าของผับต้องตัดสินใจที่จะนำเก้าอี้ตัวนี้ไปเก็บไว้ที่ห้องใต้ดิน แต่ก็ยังไม่วายมีคนเข้าไปนั่งเก้าอี้ตัวนี้อีก และหลังจากนั้นก็ต้องมีคนตายเพราะเก้าอี้ตัวนี้อีกหลายคน ในช่วงปีคริสตศักราช 1972 ทางเจ้าของผับจึงได้ตัดสินใจนำเก้าอี้ผีสิงนี้ส่งไปให้พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่น โดยที่พิพิธภัณฑ์ได้แก้ไขวิธีที่จะมีคนลงไปนั่งเก้าอี้ผีสิงด้วยการยกเก้าอี้ให้ขึ้นสูงติดกับผนัง เพื่อที่จะไม่มีใครสามารถไปนั่งที่เก้าอี้ตัวนี้ได้อีก ซึ่งมันก็ได้ผล และเก้าอี้ตัวนี้ก็ได้อยู่คู่กับพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ยาวนานมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งก็ยังไม่มีใครรู้ว่าพิพิธภัณฑ์ที่ว่านี้อยู่ที่ไหนกันแน่ แต่มันก็คงจะไม่ดี ถ้าคุณได้รู้แล้วเกิดไปทดลองนั่งขึ้นมา